เรามีความคิดคือเราจะสร้าง เอส เอ็ม อี ด้วยอาหารบ้านๆแบบไทยๆเนี่ยครับอยากจะยกระดับอาหารหมูทอดเนี่ยให้ดูเป็นร้านดูมีมาตรฐานมากขึ้น
ใครที่ดูตอนดึกก็ขอโทษด้วยแล้วกันขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม อือหือ อือหือ อือหือ
ด้วยเวลาที่เราไปทำงานให้คนอื่นเนี่ยเราน่าจะสร้างรายได้ได้มากกว่าที่เราทำงานประจำเราก็ได้ตังค์แล้วถ้าเราทำเต็มที่กับมัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับอยู่กับผมจารย์สิงหาราชาฤกษ์ครับวันนี้เลิกงามยามดีเรามาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราไม่ได้มาดูดวงไม่ได้มาสำรวจดวงชะตาอะไรนะครับแต่วันนี้เราอยู่ในช่วงสิงหาพาชิมนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หมูทอดบ้านแขกนะครับร้านนี้ถือว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังนะที่ผมอยากจะมารีวิวตั้งนานแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยคือจะเป็นที่รู้กันนะครับว่าร้านข้าวหมูทอดที่รสชาติดีมากนะแล้วก็ราคาไม่แพงขายถูกมากครับผมรู้สึกตอนนั้นนะผมจำไม่ผิดสตาร์ทที่ยี่สิบบาทเองนะแล้วผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งเราถ้าเกิดเราได้มาถ่ายอ่ะเรามา present ที่ร้านบ้างอะไรเงี้ยเออแบบขออนุญาตพี่ๆเขาอะไรเงี้ยนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วผมก็ชอบทานข้าวหมูทอดอยู่แล้วนะครับผมว่ามันมี signature อะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนที่อื่นอ่ะเหมือนตัวเครื่องหมักของเขาอ่ะด้วยความนุ่มของหมูนะครับด้วยความกรอบนอกนุ่มในเนี่ยคือมันไม่เหมือนที่อื่นจริงๆคืออยากให้เพื่อนๆลองมาทานดูครับแล้วก็ที่จอดรถอาจจะหายากนิดนึงนะเข้ามาก็มีแอร์นะครับก็นั่งสบายชิลๆไม่ร้อนละตกแต่งสวยงามครับแล้วก็บรรยากาศดีนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยมิตรภาพนะครับผม นะครับก็ใครมาหมูทอดโอ้โหเป็นไงครับ จานใหญ่นะครับจะเป็นต้มแซ่บนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นมุมนะครับที่ให้เรามาบริการตัวเองนะครับก็คือจะมีในเรื่องของน้ำ พริกน้ำปลาน้ำจิ้มแจ่วนะครับแล้วก็มีน้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาร้านะครับแล้วก็เนี่ยใครที่ชอบทานผักเนี่ยก็มีผักไว้บริการนะครับเราก็ต้องบริการตัวเองใครอยากทานน้ำพริกเสริมนะครับก็ ตักฟรีได้เลยนะครับผมที่นี่ก็มีให้บริการด้วยนะครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับผม อ่าครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเราก็มาแล้วนะครับเจ้าข้าวหมูทอดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นต้มแซ่บสะโพกไก่นะครับอ่าใครที่ดูตอนดึกก็ขอโทษด้วยแล้วกันขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม อือหือ ก็อร่อยเหมือนเดิมครับคือ ด้วยด้วยความเป็น หมูสามชั้นของที่เนี่ย ภายนอกเนี่ยกรอบนอกนุ่มในเลยนะครับหั่นมาแบบสวยงามนะครับหน้าตาสีสัน แล้วรสชาติแบบ ทานเปล่าๆก็อร่อยผมพูดตรงเนี่ยทานเปล่าๆก็อร่อย แล้วยิ่งถ้าคุณราดน้ำจิ้มนะเนี่ยผมพูดตรงเลยผมราดเลยดีกว่าเนี่ยราดเลยดีกว่าปั๊บ อ่าเอากิน อ่านี่อันนี้เป็นสันนอกนะครับคำโตๆไปเลย คำโตๆไปเลยนะครับ อือหือ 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 สะโพกไก่กันหน่อยครับผมตัดเลยปั๊บ อือหือ ไก่เนื้อไม่เหนียวครับคือมันมีความฉ่ำอ่ะมีความฉ่ำของเนื้อไก่แล้วก็ ความหนานุ่มนะครับแล้วก็สะโพกเนี่ยผมว่าเขาคัดมานะถือว่าชิ้นใหญ่โอเคเลย
ผมชื่อเจมส์ปริญญานะครับที่ทำผู้บริหารหมูทอดบ้านแขกเนี่ยคือกลุ่มเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันนะครับคือก็กลุ่มเป็นก๊วนขี้เมาขี้เหล้าคือทำงานประจำกันไปสักพักหนึ่งแล้วมันไม่ไม่เจริญเติบโตในหน้าที่การงาน
ครับผม
ก็แค่ความใฝ่ฝันยุคนั้นก็แค่อยากทำธุรกิจอะไรเล็กๆร้านนมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมีรายได้เสริมของเราเราก็เริ่มทำร้านนมมาก่อนตอนนั้นเราทำระหว่างทำงานประจำไปด้วยเราก็ได้ตังค์แล้วถ้าเราทำเต็มที่กับมันด้วยเวลาที่เราไปทำงานให้คนอื่นเนี่ย
ครับผม อ่าครับผม
เราน่าจะสร้างรายได้ได้มากกว่าที่เราทำงานประจำธุรกิจนมสดเนี่ยมันขายได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งเราก็มองหาอยากทำเป็นอาหารเลยจะได้กินได้ทั้งวันเพื่อนเอาหมูทอดมาให้ช่วงนั้นหมูทอดเจ๊จงกำลังดัง
อ่า อ่าครับ
ผมก็เลยเอามาทอดดูแล้วให้คนแถวบ้านชิมโลนึงเขาบอกอร่อยวันรุ่งขึ้นเราก็เริ่มขายเลยครับ
อ่า
เนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นของหมูทอดบ้านแขก ก็ถ้ามาหมูทอดบ้านแขกก็อยากให้ชิมตัวหมูทอด original นะครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวหมูนะหมูทอดน้ำปลาก็ฝากสำหรับลูกค้า
ครับผม
นะครับที่ยังไม่เคยมาทานหมูทอดบ้านแขกก็ลองมาแวะชิมให้กำลังใจเรามีความคิดคือเราจะสร้าง เอส เอ็ม อี ด้วยอาหารบ้านๆแบบไทยๆเนี่ยครับอยากจะยกระดับอาหารหมูทอดเนี่ย
ครับผม ครับ
ให้ดูเป็นร้านดูมีมาตรฐานมากขึ้นนะครับเราไม่ได้อยากอยู่แบบรถเข็นทั่วไปเราอยากยกระดับร้านอยากให้เห็นคุณค่าของอาหารไทยๆอย่างหมูทอดครับ
ครับผม ใครที่สนใจอยากจะไปเปิดร้านค้าทำการค้าการขายนะครับก็ต้องดูในเรื่องของ ฤกษ์ยามนะครับดูในเรื่องของ location ดูในเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งนะครับว่า อยู่ในทำเลที่ดีไหมนะครับการสัญจรไปมานี่ดีไหมนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ดวงดาวต่างๆเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจอยากจะดูดวงกับอาจารย์สิงหาราชาฤกษ์นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า แปด หนึ่ง หก หก หกนะครับศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า แปด หนึ่ง หก หก หกนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับไงผมอาจารย์สิงหาราชาฤกษ์ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ